สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมกับทีมงานสิงห์บรรทุกทุกท่านนะครับ กำลังจะเดินทางกลับครับสำหรับรถบริษัทอายิโนโมโตะนะครับ130แรง NPR 130แรงนะครับ ยาว5 เมตรนะครับ กำลังจะเดินทางกลับครับกำลังจะเดินทางกลับร้อยเอ็ดนะครับ ชุดนี้เอากลับ6คันก่อนนะครับชุดนี้เอากลับ6คันก่อน เหลืออีก4คันอยู่ด้านในนะครับ เหลืออีก4คันอยู่ด้านใน เดี๋ยวหน้าจังอีกกลับมาเอาไหมนะครับ เครื่องคัสซี่ ดีทุกตัวนะครับ เครื่องคัสซี่ภายในงามทุกตัวเลยนะครับ สำหรับ NPR 130แรง ยาว5 เมตรนะครับบริษัทอายิโนโมโตะ เดิมๆนะครับงาม เครื่องดีคัสซี่งามทุกตัวเลยนะครับ6คันนะครับชุดนี้เอากลับ6คัน โอ้คันนี้แอร์จนหนาวนะครับ เอากลับ6คันก่อนนะครับสำหรับชุดนี้เอากลับ6คันก่อน โอ้คันนี้ก็แอร์หนาวนะครับ สวยๆเลย6คันนะครับชุดนี้เอากลับ6คัน เดี๋ยวนาจ้างอีเมาอีก4คันนะครับเป็นปี47 48เป็นตัวตาเต็มนะครับตัวนี้ปี45กับ46นะครับที่ครับรอบแรกนะครับ ผมว่าแม่นบ่ผิดหวังนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ได้รถชุดนี้ไปใส่นะครับ บ่ผิดหวังเลย6คัน ครับรอบแรกคันนี้กำลังเฮ็ดปั๊มคาดอยู่นะครับปั๊มคาดมัน ตาย ยังเขียวมาเสียดตาลอยๆ
เหยียบข้าง เหยียบ เหยียบลงอ่ะเหยียบแล้ว
เสียกปั๊มคาดอยู่นะครับปั๊มคาดมันตายซื้อมาเปลี่ยนเนี่ย งามๆถูกโตเลยนะครับ สำหรับท่านลูกค้านะครับ ที่ได้สอบถามกันเข้ามากะ ถาเบิ้งอยู่ร้อยเอ็ดเฮานะครับ ถาเบิ้งอยู่อู่เฮานะครับ เดินทางกลับวันนี้นะครับเดินทางกลับวันนี้ ก็ จังสอบถามกันเข้ามานะครับ 0913544524 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ เดี๋ยวกลับฮอดร้อยเอ็ดแล้วเดี๋ยวผม ที่ถ่ายรายละเอียดมาให้ท่านลูกค้าได้ชมกันไหม นะครับ สำหรับท่านลูกค้าที่นัดผมไว้นะครับ สำหรับท่านลูกค้าที่นัดผมไว้ระหว่างทางกะ รอชมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมสร้างหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับพบกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ พบพอกันอยู่ ร้อยเอ็ดนะครับสำหรับรถชุดนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ